เบื่อกับผิวมันรูขุมขนกว้างอยู่หรือเปล่าคะ ผิวหน้ามันทำให้กังวลใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้ามันวาวระหว่างวัน หรือเมคอัพไม่ติดทนค่ะทำให้ผิวหน้านั้นหมองคล้ำไม่สดใส และยังเป็นสาเหตุของการเกิดสิวอีกต่างหากนะคะ ซึ่งพอสิวยุบหายไปก็จะมักทิ้งร่องรอยไว้ให้รำคาญใจอีกด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่าทำไมเราถึงมีปัญหาเกี่ยวกับผิวมันรูขุมขนกว้าง ปัญหารูขุมขนกว้างมักควบคู่กับผิวหน้ามันค่ะ เพราะต่อมน้ำมันใต้ผิวหนังผลิตน้ำมันส่วนเกินออกมามากจนเกินไป จนทำให้รูขุมขนนะคะ ขยายตัวกว้างขึ้นตามไปด้วย โดยต้นตอของผิวมันนะคะ จะเกิดขึ้นได้2สาเหตุค่ะ อันดับแรกเลยก็คือจากกรรมพันธุ์ 2นะคะ พฤติกรรมค่ะซึ่งพันธุกรรมนะคะ เกิดขึ้นจากการถ่ายทอดจากครอบครัว แต่พฤติกรรมค่ะ เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่นการดื่มน้ำน้อย การสครับผิว การล้างหน้าบ่อยจนเกินไป จนทำให้ผิวแห้งอักเสบ การอดนอนนะคะ แล้วก็การตากแดดจัดไม่ทาครีมกันแดดและอีกหลายปัจจัยมากๆเลยค่ะแม้เราเปลี่ยนกรรมพันธุ์ไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนพฤติกรรมได้นะคะ โดยการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับสภาพผิวค่ะ หากเรารู้แล้วนะคะ ว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับผิวมันรูขุมขนกว้าง ควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับสภาพผิวค่ะ
ให้ใส่ใจตั้งแต่ขั้นตอนการล้างหน้าใช้เจลล้างหน้าอ่อนใสอย่างไรฟา15 ช่วยป้องกันลดการเกิดสิวอ่อนโยนต่อผิวล้างหน้าไม่เกินวันละ 2 ครั้ง จากนั้นเลือกใช้เนอริชเพียวริไฟอิงโทนเนอร์เป็นโทนเนอร์ไม่มีแอลกอฮอล์น้ำหอมพาราเบนฟรีไร้สารก่อสิว ช่วยปรับสมดุลแบคทีเรียอันเป็นต้นเหตุของสิว เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นสิวผิวมันรูขุมขนกว้าง ใช้ควบคู่กับเนอริชแอลเจลลดความมัน เจลสำหรับผิวหน้าที่เป็นสิวมีความมันส่วนเกินและรูขุมขนกว้าง บำรุงผิวหน้าให้ความชุ่มชื้นระหว่างวันให้ใช้แผ่นฟิล์มซับมันร่วมด้วย และให้เสริมด้วยการทำสกินแคร์มาร์ค charcoal มีจำหน่ายและบริการฟรีที่ศูนย์หมอมวลชน